ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะศาลยุติธรรมภูเก็ตจัดกิจกรรมฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีเสริมสร้างความสัมพันธ์บุคลากรศาลค่ะ ที่สนามฟุตบอลแสนสุขจังหวัดภูเก็ตศาลยุติธรรมในจังหวัดภูเก็ตได้จัดกิจกรรมฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ ขออภัยค่ะฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีศาลยุติธรรมภูเก็ตเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานศาลและส่งเสริมสุขภาพของบุคลากรโดยมีนายวรวุฒิทวาทศินผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาซึ่งช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งประธานศาลอุทธรภาคแปดเป็นประธานเปิดโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของกิจกรรมกีฬาค่ะว่านอกจากจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ที่ดีแล้วยังเป็นโอกาสให้กับบุคลากรของศาลยุติธรรมได้พบปะและกระชับความสัมพันธ์ซึ่งจะช่วยให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งขอบคุณผู้จัดงานและทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการทำให้กิจกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ
ทางด้านนายเกรียงศักดิ์รอดพันชู ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงานในศาลยุติธรรมภูเก็ต ได้แก่ศาลอุทธรภาคแปด ศาลแรงงานภาคแปด ศาลจังหวัดภูเก็ต ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต และศาลแขวงภูเก็ต รวมถึงเป็นการสนับสนุนให้บุคลากรได้ออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างขวัญกำลังใจในการทำงานภายในงานเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ โดยมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงกองเชียร์ที่มาร่วมให้กำลังใจอย่างคึกคัก ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างความร่วมมือและความสามัคคีในองค์กรศาลยุติธรรมของจังหวัดภูเก็ตค่ะ